ซึ่งบริษัทเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะฮะที่จะ ให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติตามข้อบังคับต่างๆของคปภ.ในส่วนของภายในเองนี่คือว่าก็ต้องยิ่งเน้นย้ำในส่วนของการให้บริการกับลูกค้าทุกท่านทุกประเภทกรมธรรม์นะฮะไม่เฉพาะเพียงโควิดอย่างเดียวก็คือว่าลูกค้าประกันรถยนต์หรือลูกค้าประกันประเภทอื่นๆก็ต้องยืนยันว่าเรายังให้บริการแล้วก็ดูแลลูกค้ากลุ่มทุกกลุ่มเพราะฉะนั้นในส่วนของเรานี่คือว่าทั้งเรื่องของบุคลากรเองในเรื่องของระบบเองหรือว่าในเรื่องของการจัด workflow ใหม่เพื่อให้รองรับกับ ปริมาณงานที่มากขึ้นอาจจะมีปัญหาในการรับมือนะฮะแต่นี้เมื่อได้รับการสนับสนุนและก็การร่วมมือจากภาครัฐเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าจะนำพา แก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปด้วยกันนะฮะครับ
ในวันนี้เนี่ยคณะ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าณที่ทำการบริษัทเอเชียเพื่อควบคุมการจ่ายเงินนะคะของบริษัทมาดูตรวจสอบนะคะว่าบริษัทมีการดำเนินงานในส่วนที่การจ่ายสินไหมเป็นอย่างไร การจ่ายเงินต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านการอนุมัติของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งตรงนี้เราก็มีคณะพนักงานเจ้าหน้าที่เข้ามา ดำเนินการในส่วนนี้อย่างเต็มที่ค่ะโดยเราจะเร่งกระบวนการจ่ายค่าสินไหมโดยนำเม็ดเงินที่บริษัทมีเนี่ยจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัยเป็นสำคัญค่ะ
มาตรการในการที่นายทะเบียนออกคำสั่งครั้งนี้นะครับให้บริษัทหยุดรับประกัน วินาศภัยชั่วคราวเนี่ยก็เป็นมาตรการในการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยตรงอยู่แล้วนะครับที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ยว่าสถานะทางการเงินไม่มั่นคงรวมทั้งการจ่ายค่าสินไหมที่เรียกร้องมามีจำนวนมากเนี่ยทางสำนักงานคปภ.ก็มีความเป็นห่วงจึงได้ดำเนินการโดยนายทะเบียนออกคำสั่งครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจว่าการจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการจัดลำดับความสำคัญการจัดลำดับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจะต้องเป็นไปตามลำดับที่เขายื่นมาตั้งแต่ต้นเจ้าหน้าที่ของเราที่เข้ามาดูแลครั้งนี้ก็เพื่อมาแยกแยะในเรื่องของการจ่ายค่าสินไหมให้เป็นไปถูกต้องตามหลักฐานเอกสารทั้งหมดทั้งมวลถ้าจ่ายไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้บริษัทดำเนินการตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนที่จะดำเนินการจ่ายเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนที่มายื่นเคลมแล้วเนี่ยได้มีความมั่นใจว่าการจ่ายค่าสินไหมทดแทนของบริษัทนะครับจะเป็นไปโดยถูกต้องแล้วก็จะมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นหากท่านเห็นว่าการดำเนินการของบริษัทนะครับในเรื่องของการ เคลมที่นี่ยังไม่ได้มีขั้นตอนมีอะไรที่ชัดเจนอะไรเนี่ยครับสำนักงานคปภ.ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเราก็ยังดำเนินการปกตินะครับท่านก็สามารถยื่นที่นู่นได้
คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ